เช้าอีกวันหนึ่งค่ะ เคยเห็นไหมช้างสามเสียน สวยจริงๆ อ๋อ แต่ว่าเราเห็นด้านหลังอะเนาะ แม่น้ำเจ้าพระยาของเราก็สวยมากเนาะ ไม่ได้เห็นนานเลย ประเทศเรานี่มันสวยจริงๆ รถติดมากมาช้าตรงจ่ายเงิน ออกจากบ้านที่บางนา เพิ่งมาถึงสุดเขตกรุงเทพ กำลังจะเข้าไปตรงไหนเนี่ย
สมุทรสาคร
สมุทรสาคร รถติดมากเลยขับมา2 ชั่วโมงกว่าแล้วไม่ไปไหนเลย หมู่บ้านนี้สวยมาก ในขณะที่รถติดก็ ถ่ายไปชมวิวทิวทัศน์ไปด้วย กว่าจะหลุดรถติดออกมาได้2 ชั่วโมงกว่านะ ออกมาแล้วรถวิ่งฉิวเลย ถึงแล้วนาเกลือ นั่งรถนานมากกว่าจะมาถึง ตอนนี้หิวขอนั่งกินก่อน มากินที่เดิมค่ะที่แล้วจำได้ว่ามานั่งแล้วมาเจอตัวเงินตัวทองเยอะมากเลย อาหารมื้อเที่ยงวันนี้มีต้มยำปลาคลัง มีปูผัดผงกะหรี่อะไรมาอีกเนี่ย
นี่อะไรนะกุ้ง
โอ้กุ้งเผา ปลาทูกระเทียมพริกไทย
น้ำจิ้ม
เยอะแยะไปหมด
ปลาทอด กินฟรีเลยไม่รู้ราคาเท่าไหร่
อ๋อใช่
ใกล้ถึงวันชาติ
เนี่ยฝนจะตกอยู่แล้ว เลี้ยวนี้เลี้ยวนี้
ขึ้นไปสูงเลย นะ
ค่อยๆคิดค่อยๆคิด
ไอ้คูมูลัสแต่ว่ามียอดขึ้นไปข้างบน มียอดข้างบนก็ไม่ได้คูมูลัส เพราะว่าข้างบนมันร้อนนะข้างบนมันร้อนแล้วเมฆมันลอยขึ้นไป